Vivo Y30 นะครับมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว AI Quad Camera และภายใต้ฝาหลังนี้จะมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่จุใจ 5,000 mAh เลยผูกกับ CPU chipset Helio P35 ครับจึงทำให้การทำงานภาพรวมเนี่ยใช้งานได้ยาวนานมากๆ standby ได้เกือบเดือนเลยนะฮะจะเป็นอย่างไรครับไปดูรีวิวเต็มพร้อมกันกับ Vivo Y30 เครื่องนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัฒนะครับ มาดูตัวเครื่องและกล่องครับว่ามีอะไรบ้าง ที่กล่องนะครับเขาจะเขียนด้านบนมานะครับว่าเป็นรุ่น RAM 4 GB นะครับ ROM 128 GB นะครับ หน้าจอนี้นะครับ Vivo เรียกว่า Ultra O Screen Display ครับ เป็นหน้าจอ 6.47 นิ้ว HD Plus นะ IPS ซึ่ง ratio screen ต่อ body นะครับสูงถึง 90.77%เลย อัตราส่วนความยาวต่อกว้างนะครับอยู่ที่ 19.5 ต่อ 9 ด้านบนเนี่ยจะมีกล้องหน้านะครับ 8 ล้านพิกเซลที่เป็นจอเจาะรูมาให้ครับ จอที่เจาะรูมาเนี่ยรูกล้องเนี่ยไม่ใหญ่เลยนะครับ และขอบด้านข้างที่เจาะมาเนี่ยเล็กนิดเดียวเอง การใช้งานพื้นฐานนะครับมาพร้อมกับ Android 10 นะครับครอบด้วย Funtouch OS 10 มาซ้ายสุดเนี่ยจะพบกับทางลัด widget นะครับ shortcut ต่างๆ และการใช้งานภาพรวมเช่นการปัดฟีด Facebook เนี่ยปัดตามปกติความเร็วมาตรฐานเนี่ยใช้งานได้นะครับ อย่าไปใจร้อนแบบปัดเร็วจนเกินไปเนี่ยผมว่าตรงนี้ใช้งานได้อยู่ เริ่มต้นดูที่ฝาหลังกันก่อนเลยครับ ต้องบอกว่าฉ่ำเงามากๆครับ ฝาหลังนี้เป็นพลาสติกนะ แต่ฉ่ำจริงๆครับ สีที่ผมได้มาสีนี้นะครับ คือสีที่เป็น Dazzle Blue จะเป็นสีฟ้าอมน้ำเงิน มีประกายเหลือบแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีสีที่เป็น Moonstone White ให้เลือกด้วย ตรงนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับ หรือ Fingerprint ก็อยู่ตำแหน่งที่โอเคน่าเหมาะสมสแกนได้ไม่ยากเกินไปครับ กล้องหลัง 1 2 3 และ 4 ตัวครับ เป็น AI Quad Camera กล้องหลังครับผม นอกจากแรมตัวเครื่อง 4 GB และ ROM 128 GB แล้วนะครับ Vivo Y30 เนี่ยยังสามารถใส่ซิมได้แบบ 2 ซิมนะครับ บวก 1 micro SD card รวม 3 สล็อต micro SD card เนี่ยอัพได้สูงสุดที่ 256 GB ครับ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ช่องชาร์จไฟแบบ USB-C ซึ่งเราสามารถใช้โหมด Reserve Charge คือเป็น Power Bank เนี่ยชาร์จให้เครื่องอื่นได้ด้วยนะครับ จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติม Gadget Smart Watch ก็ได้ ที่ความแรงนะครับ 5 โวลต์ 1 แอมป์ สำหรับกล่องด้านหน้านะครับ ที่มุมกล่องจะเขียนว่าเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB และอุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับ นอกจากเข็มจิ้มซิมคู่มือแล้ว ก็จะเป็นสายชาร์จแบบปกตินะครับ USB A to C อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์และเคสใสครับที่มีความหนาค่อนข้างดีนะ ปกป้องตัวเครื่องได้มาก และมีการติดฟิล์มกันรอยหน้าจอมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลำโพงค่อนข้างดังกังวานได้ใจครับ เป็นลำโพงเดี่ยวโมโนนะ ไม่เน้นเบสนะครับ เน้นใสๆหน่อย ลองไปฟังกัน ซึ่งแม้เป็น Helio P35 นะครับ แต่เราก็สามารถ Split Screen แบ่ง 2 หน้าจอเล่นได้แบบนี้ครับ จะดู YouTube ไปปัด feed Facebook ไปก็ทำได้เหมือนกัน และเราสามารถที่จะปรับอัตราส่วน 2 แอปนะครับ ได้แบบอิสระตามที่เราต้องการได้เลย มาถึงคำถามสำคัญครับ ถามว่า Vivo Y30 เล่นเกมได้หรือเปล่านะครับ กับ Helio P35 ตัวนี้ ก็อย่างตัวอย่างนะครับ Asphalt 9 ก็จะมีความลื่นไหลที่ประมาณนี้ครับ เรียกว่าเล่นเอาเพลิดเพลินนะครับ เฮ้ยได้เลยนะ ความลื่นไหลนี่ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นนะครับ แต่มันคงไม่ได้ปรี๊ดปาดแบบเทพๆแหละ แต่ก็มีความปรี๊ดปาดอยู่นะครับ ซึ่งการเล่นเกมทั้งหมดนะครับจะมี Multi Turbo 3.0 นะครับที่เข้ามาช่วยจัดการเรื่องเกมให้ดีขึ้น มีเรื่องของ Center Turbo นะครับที่จะทำให้เข้าแอปพลิเคชันได้รวดเร็วขึ้น AI Turbo นะครับที่จะช่วยวิเคราะห์นะครับและคาดการณ์ปัญหาในการเข้าแอปก่อนได้อีกด้วย และยังมี Ultra Game Mode นะครับที่ช่วยในส่วนของการจัดการด้านการบล็อกการแจ้งเตือนการโทรเข้าต่างๆนะครับรวมถึงบันทึกหน้าจอในการเล่นเกมได้ด้วยครับ มาต่อกันที่ ROV ครับแบตเตอรี่ 76% ครับ ซึ่งในช่วงต้นของเกมนะครับ frame rate มีแต่ 59-60 เฟรมให้เห็นครับ เดี๋ยวเราไปบวกกับ creep ทั่วไปดูนะครับ และการกดเอฟเฟกต์พื้นฐาน กด skill พื้นฐานครับ ก็จะเห็นว่า frame rate อยู่ที่ประมาณสัก 50 กลางๆนะครับ มี 51 ให้เห็นครับ 52 50นี่แบบ 1 ต่อ 1 นะครับ จังหวะที่เข้ามาเอฟเฟกต์กระจายแบบนี้มี 40 ต้นๆให้เห็นครับ นี่คือช่วงต้นเกมเลยนะครับ ซึ่ง frame rate เนี่ยคุณจะเห็นว่าค่อนข้างมีระยะห่างนะครับ มี range ที่ค่อนข้างกว้างครับ ลองเข้าไปตีป้อมต่อนะครับไปยิงกับฮีโร่ฝั่งคู่แข่งด้านล่างที่มีปล่อยเอฟเฟกต์แบบนี้ครับ อันนี้แบบ 1-1 นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 40 กลางๆ 40 ปลายๆช่วงนี้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ หรืออย่างถ้าเกิดว่ามีตัวป้อมมาด้วยนะครับ มีฮีโร่สัก 3 ตัวในฉากเนี่ย frame rate ก็ยังอยู่ที่ระดับ 40 กลางๆ โดยเฉลี่ยเหมือนเดิมนะครับ ต้องเรียกว่าสามารถเปิด High Frame Rate เล่นได้แหละ แต่ว่า frame rate ก็จะเป็นประมาณที่คุณเห็นเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีระยะความกว้างที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ลองไปดูช่วงกลางเกมและ late game บ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร ลองไปดูช่วงกลางเกมนะครับ หรือเทียบจริงๆเนี่ยเป็น late game ช่วงนี้นะครับโอเอฟเฟกกระจายแบบนี้ 40 ต้นๆนะครับ ยังไม่มีเลข 30 ให้เห็นนะ 40 กลางนะครับ จัดไปฮะโอ้เพียบเพียบเพียบอะ37 33 นะครับ 34 35 ครับ อันนี้เรียกว่าตะลุมบอลกันกระจายเลยนะครับ 30 กลางโดยประมาณสัดส่วนใหญ่ครับ จบไหมจบไหม 30 กลางนะครับลื่นไหลใช้ได้เรียบร้อยนะครับ จบเกมไป อย่างที่คุณเห็นเลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าหนักจริงๆเนี่ย 30 กว่ามีให้เห็นนะครับ เกมนี้ victory ไป อยู่ที่คุณแล้วแหละครับว่าคิดว่า frame rate ตรงนี้เป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆนะครับ ความร้อนเนี่ยถือว่าไม่ร้อนเลยนะ เย็นมากๆครับ 20 กว่าองศาเท่านั้น โอ้โห นานๆเราเจอสมาร์ทโฟนที่ไม่ร้อนแบบนี้นะครับ วงเล็บไปนิดนึงนะว่าห้องนี้เปิดแอร์ได้ 25 องศานะครับ แต่ก็ถือว่าเย็นสุดนะ ในรอบปีนี้เลยครับที่เราเทียบสมาร์ทโฟนมา และการเล่นเกมนี้นะครับ 10 นาทีครึ่งแบตเตอรี่ก็ลดไปเหลือ 74% หรือลดไปเพียงแค่ 2% เท่านั้นครับ ส่วน Lineage 2 นะครับ เกมแรงๆแบบนี้ถามว่าเล่นได้ไหมเนี่ย อ่ะ ลองดูแล้วกันเนาะ แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ เอฟเฟกต์กระจายมากๆครับ หน้าจอ IPS 6.47 นิ้ว HD Plus ตรงนี้ก็แสดงได้สวยงามดีนะครับ สีสันเนี่ยค่อนข้างเป็นโทนที่แบบไปในแนวสบายตานะ ไม่ได้เน้นสีสดจ๋าเวอร์นะครับ เล่นนานๆแล้วไม่เมื่อยตาดี แบตเตอรี่ที่ลดไปน้อยแบบนี้นะครับก็ต้องยกผลประโยชน์ให้เขาแหละ เพราะแบตเตอรี่เขาใหญ่จุใจนะครับที่ 5,000 มิลลิแอมป์เลย เราสามารถใช้งาน standby ได้สูงสุดนะครับที่ 29.7 วัน ฟังเพลงต่อเนื่องกว่า 46 ชั่วโมงครับ หรืออย่างเล่น ROV ก็ลดไปเพียงแค่ชั่วโมงละ 12%เท่านั้นที่เราทดสอบการเล่นจริงมา ฝาหลังที่สวยงามนี้นะครับ นอกจาก Finger Scan แล้วก็มาพร้อมกล้องหลังที่เป็น AI Quad Camera 4 ตัวครับ กล้องหลัก 13 ล้านพิกเซล กล้อง Super Wide Angle 8 ล้านพิกเซล ถ่ายได้มุมมองกว้างสุด 120 องศา กล้อง Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ถ่าย bokeh และกล้อง macro 2 ล้านพิกเซล นั่นเอง มาดูภาพถ่ายจากกล้องหลังมั้งครับ กับกล้องทั้ง 4 ตัว AI Quad Camera ครับ เริ่มต้นที่กล้องหลักกันก่อนครับ 13 ล้านพิกเซล ต้องบอกว่าการเก็บรายละเอียดตอนกลางวันเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ดังนั้นการใช้งานภาพถ่ายปกติตรงนี้เนี่ยหายห่วงคมชัดดี พึ่งพาได้ไว้ใจได้ และกล้อง Super Wide Angle 8 ล้านพิกเซลรอบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสามารถเก็บความคมชัดและความสว่างได้ดีนะ คือปกติแล้วเนี่ยถ้ากล้อง Super Wide หรือ Ultra Wide บางรุ่นนะครับอาจจะถ่ายแล้วมืด Vivo Y30 ไม่เป็นนะครับถ่ายมาเนี่ยเปรียบเทียบกับเลนส์หลักปกติเห็นไหมครับความสว่างเนี่ยเหมือนกันเลย ใครที่เบื่อเลนส์ที่เป็น Ultra Wide แล้วมันมืดนะครับลองมาดูเป็น Vivo Y30 ก็ได้ หรือจะเป็นการซูมเข้าไปแบบ digital zoom 2x ก็ถือว่าความละเอียดนั้นยังทำออกมาได้ดีครับ กระเบื้องนะครับอิฐเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเสาตรงประตูนั้นเนี่ยผมก็ยังเห็นได้คมชัดอยู่นะครับ และอีกตัวนึงนะครับก็คือ macro lens นั่นเอง สามารถเอามาถ่ายระยะ macro หรือระยะใกล้พิเศษนะครับแบบนี้ได้ หรือถ้าถอยออกมานิดนึงนะครับเป็นเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล เอามาถ่ายอาหาร ผมว่าสีสันเนี่ยค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงนะครับและดูน่ากินดี มาต่อที่รูปของการถ่ายบุคคลครับน้องฝ้ายกลับมาอีกแล้วนะครับ Vivo Y30 เนี่ยผมต้องบอกว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่กล้องค่อนข้างมีความอินดี้นะ คืออย่างถ่ายภาพแบบนี้เนี่ยมันมีความสวยงามและลงตัวแบบไม่น่าเชื่อครับยกตัวอย่างนะครับผมให้นางแบบยืนในภาพนี้นะครับแล้วก็จัดองค์ประกอบเล็กน้อยเนี่ยผมก็จะได้ภาพที่สวยงามแบบนี้ครับสีสันเนี่ยถ้าผมถ่ายในโทนนี้นะครับมันค่อนข้างออกแนว fade ๆหน่อยคือเรียบๆนะครับแล้วก็ดู เสมอกันนะครับดูเท่ากันทั้งภาพเลย แต่ถ้าเมื่อผมเปิดภาพที่เป็น Super Wide Angle เนี่ยคุณจะเห็นว่าภาพนี้เนี่ยมี saturation นะครับมีความอิ่มสี มี contrast sharpness นะครับแล้วก็ white balance ที่แปลกและแตกต่างครับเรียกว่าในกล้องที่เป็นมุมมองกว้างพิเศษเนี่ยผมยังไม่เห็นใครถ่ายได้เหมือน Vivo Y30 นี้เลยนะครับ แปลกดีนะครับ มุมมองกว้างที่ถ่ายได้เนี่ยคือ 120 องศานะครับ แต่ถ่ายจริงเนี่ยคือ 108 องศา คุณจะสังเกตว่าเหล็กนะครับ แล้วก็ ตัวของเหล็กเส้นที่พื้นต่างๆ บล็อกต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีความตรงนะครับ ไม่ค่อยมีความบิดป่องเอียง หรือว่าเบี้ยวตามตัวของกายภาพของเลนส์เลยนะครับ จึงเป็นข้อดีว่าใครอยากได้กล้องที่เป็นมุมมองกว้างพิเศษเนี่ยแล้วไม่อยากให้ภาพบิดป่อง ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์แก้ไขอะไรนะครับ Vivo Y30 ค่อนข้างให้ภาพที่เป็น ultra wide หรือ super wide ได้เที่ยงตรงดีนะครับและนางแบบก็ดูผอมขึ้นดูขายาวขึ้นอีกด้วย แอบแวะไปดูกล้องหน้านิดนึงครับ ต้องบอกว่า Beauty รอบนี้ก็จัดเต็มครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แต่กล้องหน้าเนี่ยจะปรับ Beauty ได้มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปพูดถึงรายละเอียดการใช้งานกล้องตอนท้ายอีกที ซึ่งอย่างภาพนี้นะครับเป็นการเปิด Beauty กล้องหลังนะครับและผมจัดองค์ประกอบของภาพเล็กน้อยนะครับเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะคุณจะสังเกตว่าแบบชัดนะครับแล้วก็foreground ด้านหน้าเนี่ยชัด แต่ว่าบริเวณ background นะครับรวมถึงใบไม้บางส่วนที่ตัวของ AI มันจับได้นะครับก็จะทำการเบลอไป การเบลอเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับเป็นธรรมชาติดี ใครที่อยากถ่ายแบบดูมีกิมมิคนะครับหรือว่ามีตัวพ็อปในฉากหน่อยเนี่ยจัดองค์ประกอบแบบนี้นะครับก็ถ่ายได้สวยงามดีเหมือนกัน หรือจะเป็นการถ่ายแบบเกือบเต็มตัวนะครับด้วยกล้องหลักเนี่ยโทนสีรอบนี้อย่างที่บอกไปครับว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับมันจะออกแนวโทนประมาณเนี้ยใสๆนะครับขาวๆและกล้องหน้าขนาด 8 ล้านพิกเซลนะครับเปิด Beauty แบบจัดเต็มนะครับก็จะได้ผิวใสๆแบบนี้เลย ผมว่าโทนสีแบบนี้วัยรุ่นค่อนข้างชอบกันนะครับมันจะดูใสนะครับมันจะดูแบบมีน้ำมีนวลหน่อยนะครับและลองวาร์ปมาเป็นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นภาพบุคคลกล้องหน้าครับที่ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอ ต้องบอกว่า Vivo Y30 ค่อนข้างตัดขอบได้ดีนะครับอย่างทรงเสื้อกับฉากหลังเนี่ยจะเห็นว่าตัดได้คมดีมากๆนะครับ บริเวณผมด้านบนนะครับก็ถือว่ามีความคมชัดดีนะฮะอาจจะมีตรงที่เป็นปอยๆที่ฟุ้งๆบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ภาพรวมแล้วผมก็ค่อนข้างพอใจนะ ถ้าคุณถ่ายภาพมาเป็นโหมดบุคคลอย่างเช่นภาพนี้นะครับที่เป็นบุคคลกล้องหลังเนี่ยเรายังสามารถปรับค่า F เสมือนนะครับหรือปรับ bokeh หน้าชัดหลังเบลอได้ทั้งก่อนและหลังถ่ายเลย เป็นการเลื่อนค่า F นี้นะครับค่า F ยิ่งสูงนะครับเช่น F16 เนี่ยหน้าก็ชัดหลังก็ชัดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นค่า F ต่ำๆนะครับเช่น 1.4 นะครับหรือ 0.95 เนี่ยหลังก็จะละลายจ๋าเลย คุณสามารถที่จะทัดได้นะครับว่าเอาตรงไหนชัดนะเช่นเอาหลังชัดหรือเอาหน้าชัดครับหลังก็จะละลายไปแทนแบบนี้ แล้วกด save ครับเราก็จะได้ภาพที่หน้าชัดหลังเบลอแบบนี้เลยครับ และถ้าหากคิดว่าภาพนี้มีความมืดเกินไปนะครับ เราสามารถกดการแก้ไขอัตโนมัติตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้นะความสว่างเนี่ยจึงเดียวนะครับเขาจะแก้ให้ทางภาพเลย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องยุ่งกับตัวแปรต่างๆ มากมายตรงนี้ครับ สะดวกสบายดีนะครับ หรือใครโปรหน่อยนะครับ เราจะมาปรับพวกความคมชัดนะครับ โทนสีสีแบบแสงต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้จากตรงนี้ครับ เช่นภาพนี้เนี่ยผมอยากให้ตัวโทนของภาพเนี่ยมีอุณหภูมิสีที่ เย็นขึ้นนะครับ ผมก็สามารถที่จะปรับได้จากตรงนี้ครับ แบบนี้ปรับให้พอดีครับ ภาพก็จะดูเย็นขึ้นครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดเซฟตกลงไปนะครับ ก็เรียบร้อย หรือจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์แสงต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ก็เลือกได้ตามใจเลย ทั้งหมดนี้เนี่ยทำได้ในอัลบั้มนะครับ ไม่ต้องลงแอปเพิ่ม นี่นะ ปรับมากปรับน้อยนะครับ ลองเป็นแบบแสงแบบนี้นะ เข้ามาจากมุมนะครับ นี่เทียบนะครับว่าก่อนมีกับหลังมีเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมมันก็เป็นการเพิ่มกิมมิคในภาพได้อย่างหนึ่งนะครับ เซตกดเซฟนี่นะ ภาพโทนที่เย็นขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีแสงที่เป็นแสงแบบ flare ๆหน่อย ฟุ้งมาจากทางด้านซ้ายนะครับ ลองมาแต่งภาพนี้ต่อนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยแสงค่อนข้างที่จะกลมกล่อมพอดีแล้วนะครับอ่ะปรับอัตโนมัติเพิ่มเนี่ยอาจจะแตกต่างกว่าเดิมเล็กน้อยเท่านั้นนะ ผมอยากให้ภาพนี้เนี่ยมันเป็นสไตล์ของตัวเองอีกแบบนึงครับ เช่น อยากให้มันเป็นวันที่ร้อนๆหน่อยนะครับ ก็ปรับอุณหภูมิสีนะครับ ให้มีความเหลืองมากขึ้นครับ ในขณะที่ tint ของภาพนะครับ หรือว่าความอมเขียวของภาพเนี่ยอยากให้มันอมเขียวเล็กๆนะครับ ให้มันดูเป็นแบบซาฟารีซาฟารีนิดนึงเหมือนกันนะ แบบเป็นวันที่ร้อนในสวนสีเขียวอะไรทำนองนั้นนะครับ และผมก็เลือกใส่ที่เป็นตัวของฟิลเตอร์แสงเพิ่มเติมนะครับ ลูกเล่นตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เอาเป็นอะไรดีพระอาทิตย์แล้วกันนะครับ วันนี้แดดแรงๆเลยนะแบบนี้เป็นต้นครับ เราก็จะได้ภาพนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นสไตล์ของตัวเองอีกภาพหนึงแล้วครับ ในโหมดกล้องหลักเองนะครับ เราสามารถใช้งานได้ตามปกติพื้นฐานของ vivo ครับ ในกล้องรูปถ่ายนะครับ ก็มี HDR ให้ใช้งานครับ ฟิลเตอร์ต่างๆ หรือวิดีโอ คุณก็สามารถเปิดมุมมองกว้างพิเศษนะครับ ในการถ่ายวิดีโอได้ด้วย โหมดเพิ่มเติมนะครับ สแกน doc นะครับ สแกนเอกสารมีให้ใช้งาน และภาพคนกล้องหลังนะครับ เรายังสามารถปรับใบหน้าสวยนะครับ หรือว่า Beauty เนี่ยก็คือปรับโทนผิวนะครับ แล้วก็ผิวนวลได้ด้วย รวมถึงการไกด์ท่าทางต่างๆนะครับสำหรับถ่ายรูปเนี่ยก็จะมีให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องขอบริจาคท่าแล้ว ในกล้องหน้าก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ และในโหมด Beauty กล้องหน้าเนี่ยใบหน้าสวยกล้องหน้า สามารถที่จะปรับได้เยอะกว่านะครับ ทั้งรูปหน้าตาโตจมูกนะครับคางเรียวโก่งแก้มอะไรต่างๆนะครับ จะมากกว่าการปรับแค่ผิวนวลจากกล้องหลังครับ การใช้งาน Funtouch OS 10 นะครับ เมื่อคุณปัดเดสก์ท็อปมาฝั่งซ้ายนะครับ เราจะพบกับ widget นะครับ แล้วก็สถานการณ์ตัวช่วยอัจฉริยะจาก Joovy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนคุณดื่มน้ำนะครับ หรือเป็นการแสดงการใช้งานสมาร์ทโฟนต่างๆ คุณนะครับ คุณหยิบมาแล้วกี่ครั้งนะครับ ใช้งานยาวเท่าไหร่ ใครที่ติดสมาร์ทโฟนเยอะๆเนี่ย ลองเอาตัวช่วยพวกนี้นะครับ ไปวัดดูก็ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงการเปิด iCare นะครับ การตัดแสงสีฟ้าก็เปิดได้จากง่ายๆตรงนี้เช่นกัน และ shortcut การใช้งานเมนูนะครับ การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เครื่องคิดเลขแบบด่วนนะครับ ก็กดคำนวณได้จากตรงนี้เลย ไม่จำเป็นต้องเข้าแอปพลิเคชัน และการสรุปข่าวประจำวันต่างๆนะครับ ก็มีให้อ่านเหมือนกัน นอกจากนี้นะฮะที่ iManager นะครับ เป็นตัวช่วยเป็นตัวจัดการหนึ่งที่เจ๋งมากๆนะครับ เขาสามารถที่จะจัดการระบบหลายอย่างได้นะครับ เช่น การล้างไฟล์ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยได้ ตัว ROM ที่มีมาให้นะครับ 128 GB เนี่ยดูเยอะแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใช้ยาวนานสัก 2-3 ปีเนี่ย ถ้ามันเต็มจริงๆนะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้ช่วยครับ สามารถที่จะลบไฟล์ cache ของ Line นะครับ หรือว่าจัดการรูปภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพที่มีความคล้ายคลึงนะครับ หรือเหมือนกัน คุณอาจจะเซลฟี่มานะครับ หลายช็อตเนี่ยไม่พอใจ เอ๊ะ จนถึงช็อตสุดท้ายนะครับที่สวยเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะครับก็ไม่เอาอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ลบใช่ไหมจะไปค้นหาก็ลำบากครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมี AI จาก Jovi นะครับเข้ามาช่วยคุณ เขาจะบอกนะครับ แล้วก็ค้นหาไฟล์ที่มีความใกล้เคียงกันได้ครับ ดังนั้นเนี่ยภาพไหนที่คิดว่าไม่ใช้จริงๆเนี่ยคุณก็มาลบตรงนี้ได้ครับ ไม่ต้องไปค้นหาเองในอัลบั้มให้วุ่นวาย หรือจะเป็นการบีบอัดภาพนะครับก็ทำได้เหมือนกันครับ เราอาจจะมีภาพที่อยากเก็บความทรงจำไว้ตลอดไปนะครับ ลบมันไปไม่ได้ครับ ก็ใช้วิธีการบีบอัดนะครับ คุณภาพอาจจะลดลงบ้างนะครับ แต่ว่าการเก็บความทรงจำเนี่ยก็ยังเห็นภาพได้ค่อนข้างเหมือนเดิม หน้าจอ IPS HD Plus 6.47 นิ้ว Ultra O Screen ตรงนี้ การใช้งานกลางแจ้งนะครับ ก็ถือว่ายังเห็นหน้าจออยู่นะ วันที่แดดจัดๆแบบนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหา ในด้านของความแรงนะครับ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตสำคัญครับ Helio MediaTek P35 MT6765 ซึ่งจะเป็น Cortex A53 นะครับ ทั้ง 8 core เลย บนเทคโนโลยีระดับ 12 นาโนเมตรนะครับ แบ่งเป็น 2.3 GHz 4 แกนครับ เป็นแกนแรง และ 1.8 GHz 4 แกนนะครับทำให้การประหยัดพลังงานนะครับ ค่อนข้างทำได้ดีบน Helio P35 นี้ครับ สำหรับ GPU รอบนี้นะครับ ได้มาเป็น Power VR Rogue GE 8320 นั่นเอง โดยชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 นี้จะมีความเร็วร่วมกับชิปของ GPS นะครับในการจับสัญญาณประมาณนี้เลย รถคันนี้นะครับเป็นรถผมที่ติดฟิล์ม 80% รอบคัน เป็นฟิล์มแบบเซรามิกนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือรีวิว Vivo Y30 ครับ ต้องบอกว่าเขาอาจจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้เน้นความแรงจ๋านะครับ การเล่นเกมเพื่อความเพลิดเพลินเนี่ยมันพอได้อยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้ไปซีเรียสจ๋าแบบเอา frame rate สูงๆนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนาน 1 วัน 2 วัน สบายๆ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับเขาจะมีจำหน่าย 2 สีนะครับ ก็คือสีที่เป็นสี Desert Blue สีฟ้าออกน้ำเงินเขียวๆ แบบนี้กับสีที่เป็น Moonstone White นะครับสีขาวเลย ราคาเปิดมาก็คือ 6,999 บาทนะครับ ถือว่าจับต้องได้ไม่ยากเกินไป ใครที่สนใจการสั่งซื้อนะครับ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมกดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ผมพัชจาก 3PAT Review ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดจาก vivo ครับ วันนี้ผมและ Vivo Y30 ลาไปก่อน สวัสดีครับ